สวัสดีค่ะพี่ๆพบกับน้องวาอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลย วันนี้นะคะน้องวามาอยู่กับตัวนี้เลย Honda City หนึ่งจุดห้า S ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะมาในโฉมของปี สองพันสิบแปด เลย ระยะในการใช้งานนะคะ อยู่ที่หลักหมื่นนะคะ เก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน ปลายๆนะคะ ตัวนี้ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ อ่ะ เดี๋ยวน้องวาจะพามาดูข้อมูลคร่าวๆของ Honda City ตัวนี้กันเลยนะคะ เรามาดูทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ ทางด้านหน้านะคะจะเป็นไฟฮาโลเจนหลอดธรรมดานะคะ อยู่ในโคมเดียวกันกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้นะคะจะตัดด้วยโครเมียมทางด้านบนตรงนี้นะคะ ยาวมาถึงตรงนี้เลย แบรนด์หลักชัดเจนนะคะ ข้างในนะคะจะเป็นรังผึ้งแบบนี้เลย ทางฝากระโปรงนะคะ นี่ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ ตัวนี้ นี่สวยๆเลย ถัดมาที่ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อเดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ ตัวนี้นะคะ จะได้เป็นยางของ Ecopia ซีรีส์ หนึ่งแปดห้าหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวนี้ขอบของมันอยู่ที่ สิบห้า ยางปีที่ ยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ดอกยังสวยๆ เน้นๆอยู่เลยนะคะ คมๆอยู่เลยนี่ ทางด้านในนะคะ ตัวโช้ค สภาพเดิมๆเหมือนกันนะคะ ยังใช้งานได้ตามปกติเลยนี่ ถัดขึ้นมานะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มรถทั้งสองฝั่งแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีบรอนซ์เงิน ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะ ที่จก อ่า เป็นกระจกพับแบบมือนะคะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้นะคะ กระจกแท้ทุกบานนี่ สัญลักษณ์ Honda ยังอยู่นะคะ ตัวนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ รอบคันเลย ไม่ต้องติดเพิ่มนะคะ เพราะว่าติดมาอยู่แล้ว ที่จับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูทางด้านในของตัวรถกันเลย ทางด้านในของตัวรถนะคะ จะเป็นสีดำแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ คันนี้ แล้วก็มีลำโพงอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พวงมาลัยแบบธรรมดาสามก้านนะคะ ตัวนี้ แอร์แบ็กมีให้สองคู่หน้าเลย คอนโซลทางด้านบนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย กว้างประมาณนี้นะคะ นี่ ตัวนี้ก็สามารถฟังวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ แอร์ปรับแบบหมุน เกียร์ก็ออโต้นะคะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีอ่าเป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ไม่มีปีไม่มีแตกแน่นอนทางตะเข็บนะคะ นี่ สวยๆเลยแผ่นเพจนะคะยังอยู่ น็อตไม่มีรอยไข ทางด้านข้างนะคะ สียังสวยๆอยู่เลยนะคะ คมทุกเส้นนะคะนี่ ทางด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอย ก็จะทรงสวยๆประมาณนี้เลยนะคะ จะเป็น หลอดไฟธรรมดานะคะ ตัวนี้ ถัดขึ้นมาจะเป็นสัญลักษณ์ i วี เทค ของเขานั่นเอง แล้วก็จะเป็นรุ่นย่อยของเขานะคะ City ตัวนี้นะคะ ติดฟิล์ม อย่างที่บอกว่าติดฟิล์มมาแล้ว ทางด้านหลังมีไฟทับทิมตกแต่งให้ด้วยด้านล่างหนึ่งคู่นะคะ ได้สวยๆแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวดูทางข้างตัวรถกันเนาะ เดี๋ยวน้องวาจะพาดูเลย นี่นะคะ เส้นคมทุกเส้นนะคะ ผิวพรรณสวย อ่า อ่ะ เดี๋ยวน้องวาจะพามาดูทางห้องเครื่องของเรากันเลย รับรองได้เลยว่าตัวนี้กระจกแท้แน่นอนนะคะ ทุกๆบานเลย ทางห้องเครื่องนะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของ i วี เทค นะคะ สี่สูบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัวนี้ นี่ ได้เครื่องสวยๆ คมๆ แบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยขยับแน่นอน อยู่ที่เดิมทุกที่นะคะ ไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยแคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเหมือนเดิมนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆเลย รอยอ่า ทางไฟเลี้ยวไม่มีแตกนะคะ ไม่มีร้าว ไม่มีแตกลายงาด้วยทางด้านหน้า คันหน้านะคะ ไม่มีบิด ไม่มีเบี้ยวแน่นอน นี่ รับประกันได้เลยว่าไม่เคยจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ทางไฟเลี้ยวตรงนี้ก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ ไม่มีแตกลายงาด้วย ตัวน็อตไม่ขยับนะคะ ไม่เคยพ่นสี นี่ทุกอันเลย ไม่มีรอยขยับนะคะ สัญลักษณ์มอก.อยู่ตรงนี้นะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่เคยอ่าพลิกคว่ำหนัก ชนหนัก จมน้ำแน่นอน เปลี่ยนสีรถตัดต่อตัวรถไม่มีนะคะ สภาพเดิมๆเลยจากโรงงาน หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจซิตี้ตัวนี้สามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ หรือพี่จะมาดูที่เพชรยนต์ก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มินบุรีนะคะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ รับประกันเลยว่าไม่มีการกอไม้แน่นอนนะคะ พี่คนไหนนะคะ เครดิตดีได้ฟรีดาวน์ไปเลย อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีรถสไลด์ส่งตรงถึงทุกที่ ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ในวันนี้ฟังแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ